จะเป็นเก้าอี้และผนังตกแต่งนะครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมสถาปนิกเพิร์ทจากสยามเพียเลสอีกเช่นเคยนะครับ
Now I gotta say goodbye. So now I gotta say goodbye.
วันนี้นะครับผมก็จะมานำเสนอการทำงานของช่าง ชิ้นงานที่ช่างกำลังขึ้นอยู่นะครับ คือจะเป็นสองชิ้นหลักๆ จะเป็นเก้าอี้และผนังตกแต่งนะครับ โดยส่วนของเก้าอี้นะครับ จะมีวัสดุในการทำดังนี้ แฟลตบาร์หนึ่งนิ้ว เหล็กฉากสองคูณสองนิ้วกลอนประตูแล้วก็บานพับประตูนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือจะเป็นผนังตกแต่ง วัสดุในการทำเนี่ยจะมีตะแกรงเหล็ก เอ เอส สามสิบสอง เหล็กกล่องขนาดหนึ่งคูณสองนิ้ว เหล็กฉากขนาดหนึ่งนิ้วครึ่งคูณหนึ่งนิ้วครึ่ง และตัวสุดท้ายก็คือแฟลตบาร์หนึ่งนิ้วนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับก็คือจะเป็นพระเอกของเรานะครับ ก็นี่เลยตะแกรงเหล็ก เอ เอส สี่สิบสอง ต่อไปทำผนังตกแต่งและเก้าอี้ที่เราได้บอกไว้เมื่อกี้นะครับ เริ่มจากการทำเก้าอี้ก่อนนะคะ ที่เห็นอยู่ตรงหน้าผมนี้นะเป็นโครงของเก้าอี้ โครงของมันเนี่ยก็คือจะใช้เหล็กฉากสองคูณสองนิ้วนะครับ เอามาเชื่อมติดต่อกันแบบนี้นะ ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นฝาลิ้นชักของเก้าอี้ที่ผมได้พูดไปเมื่อกี้ มาดูส่วนประกอบกันตรงนี้ก็คือแฟลตบาร์และตรงนี้จะเป็นกลอนล็อกประตู อันสุดท้ายคือบานพับประตู พอขึ้นเฟรมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ช่างก็จะเอาตะแกรงเหล็กมาติด ครับซึ่งหลังจากช่างทำการเชื่อมเฟรมเหล็กการเก็บแล้วก็การโป๊พวกเหล็กที่มันเกินออกมา เสร็จเรียบร้อยทำให้ชิ้นงานเนี่ยมีความสวยงามมากขึ้น พอติดเสร็จปั๊บช่างก็จะทำการทาสีเป็นสีดำนะครับ แล้วตอนนี้นะครับเก้าอี้ร้าน coffee shop บริเวณลาดพร้าวก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่เป็นยังไงมีความสวยงามมากเลยใช่ไหมเก้าอี้ตัวนี้นะครับจะมีความพิเศษตรงข้างใต้ของผมนี่นะ มันสามารถเปิดออกมาเพื่อเก็บของได้ด้วย มาดูกันซิว่ามันจะเปิดออกมายังไง มันก็จะมีกรอยู่ สอง ตัวนะครับ ก็คือบริเวณตรงนี้กับตรงนี้นะครับ ให้เราเนี่ยดึงสลักกรออกมาอย่างนี้ ให้เราดึงขึ้นมาแล้วก็ ดึงออกไปแบบนี้อ่าสองข้างอย่างนี้นะ เสร็จปั๊บดึงอันนี้ลงมา นี่เห็นไหมเปิดได้แล้ว เปิดปิดสามารถทำได้สะดวกนะคะ เก้าอี้ตัวนี้เอาไปที่หน้างาน แล้วก็วางไว้ที่สถานที่จริงเพื่อดูความสวยงามต่อไปนะคะ
ตอนนี้นะคะมิสอลิซาและสถาปนิกเพิร์ดนะคะมาเช็คงานนะคะกับงานเก้าอี้บอกเลยว่าเราสวยจบครบในที่เดียวกับที่สยามพิเลตไม่ได้ ยินดีให้คำปรึกษาฟรีที่สยามพิเลตแล้วก็ติดตามได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท สยามสตีลไทยแลนด์